กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์โอชิษฐ์ เกียรติก้องชูชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานสภา และขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่วันนี้ท่านได้เดินทางมาแถลงนโยบาย โดยเฉพาะนโยบายที่มีความเกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขหรือระบบสาธารณสุขของประเทศไทย ผมเชื่อว่า รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทย และมีประสบการณ์ในการดูแลระบบสาธารณสุขที่วางรากฐานมา 20 ปี วันนี้ครับ เราเชื่อมั่นว่ารัฐบาลชุดนี้จะสามารถนำพาประชาชนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณนะครับ ท่านผู้อภิปรายก่อนหน้านี้ที่ให้ข้อคิดกับทางรัฐบาลผมเชื่อว่าทางรัฐบาลจะนำสิ่งที่ผู้อภิปรายดังกล่าวที่ผ่านไปนำไปพัฒนาปรับปรุงระบบสาธารณสุขให้ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยดีขึ้นครับผมขออภิปรายสนับสนุนและเสนอแนะนโยบายของคณะรัฐมนตรี ในส่วนของนโยบายเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี นำความปลอดภัย สร้างศักดิ์ศรี และนำความภาคภูมิใจมาสู่ประชาชนโดยทุกคน โดยเฉพาะ คุณภาพชีวิตที่ดีอันดับที่ 3 การสร้างและพัฒนาระบบสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สามารถรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินและโรคอุบัติใหม่ในอนาคต สร้างความมั่นคงทางวัคซีนของประเทศในระยะยาวโดยเฉพาะครับ การยกระดับนโยบาย 30 บาท รักษาทุกโรค หรือผมขออนุญาตเรียกมันว่า 30 บาทอัปเกรด 30 บาทอัปเกรดของพรรคเพื่อไทยและเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้จะนำไปปฏิบัติในอนาคตนะครับเราเน้นความครอบคลุมมากขึ้น มีคุณภาพมากขึ้นประชาชนสะดวกมากขึ้น ผมเชื่อว่าประชาชน ที่ผมจะพูดผมขอเป็นตัวแทนประชาชนในต่างจังหวัดและในชนบท ประชาชนในชนบทอยากจะมีระบบ30 บาทที่เข้าถึงได้ง่าย อาจจะแตกต่างจากเพื่อนสมาชิกที่เคยอยู่ในเมืองหลวงหรืออยู่ในภาคกลางนะครับแต่ในชนบทนะครับสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำมาก่อนหน้านี้แสดงให้เห็นว่าระบบสุขภาพดีขึ้นได้จริงๆครับ ระบบ30 บาทอัปเกรด เราจะอาศัยบัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีทั่วไทย การรักษาฟรีทั่วไทยอย่างเพื่อนที่อภิปรายมาก่อนหน้านี้นะครับท่านบอกไปแล้วว่า ก็มีอยู่แล้วไม่แปลกครับแต่สิ่งที่แปลกกว่าจากนี้ครับผมต้องเรียนว่าบัตรประชาชนใบเดียวของพรรคเพื่อไทยรอบนี้นะครับเราจะบรรจุประวัติการรักษาของผู้ป่วยให้ผู้ป่วยสามารถเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลใดก็ได้และมีประวัติการรักษาการเจ็บป่วยของผู้ป่วยอยู่ในบัตรประชาชนใบนั้นครับ หลักการของ30 บาทอัปเกรดของพรรคเพื่อไทยครับเราจะต้องประชาชนสะดวกประชาชนได้รับการบริการรวดเร็ว บุคลากรมีความสุขพร้อมประชาชนมีความสุขในการเข้ารับบริการ และสำคัญครับได้รับสวัสดิการดูแลฟรีและสุดท้ายครับ เมื่อมารับบริการในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยโดยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยแล้วประชาชนจะคลายกังวลครับผมสไลด์ถัดไปครับผม ประชาชนทุกคนต้องการความรวดเร็วในการรับบริการสาธารณสุขเพราะมีภาระที่ต้องไปใช้ บริการที่อื่นอีกบัตรประชาชนใบเดียวอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับรักษาทุกที่และสำคัญครับที่ผ่านมาประเทศไทยยังไม่เคยมี smart application ซึ่งเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่จะเชื่อมโยงระบบสุขภาพเข้ากับประชาชนระหว่างโรงพยาบาลภาครัฐ โรงพยาบาลเอกชนคลินิกเอกชนโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงกลาโหม และนี่คือสิ่งที่ผมฝากให้ทาง รัฐบาลชุดนี้นำไปปฏิบัติ ถัดไปครับ National Health Data คือสิ่งข้อมูลสุขภาพของประชาชนทั้งประเทศ ประเทศไทยกำลังถูกพัฒนาแต่ยังไม่เกิดขึ้นจริงนี่คือสิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนอยากให้เกิด ยังไงผมก็คงฝากรัฐบาลชุดนี้ให้ไปดำเนินการด้วยครับสไลด์ถัดไปครับ นี่คือสิ่งสำคัญในระบบสาธารณสุขครับภาพเมื่ออดีตประชาชนมีจำนวนมากบุคลากรเครียดเพราะฉะนั้นในอนาคตผมเชื่อว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยและก็รัฐบาลชุดนี้นะครับจะทำให้ประชาชนมีความสุขในการเข้ารับบริการสาธารณสุข บุคลากรทางการแพทย์มีความสุขมีจำนวนที่เพียงพอ มีชั่วโมงการทำงานที่ลดลง ค่าตอบแทนที่เหมาะสมเป็นธรรมลดภาระงานโดยใช้ระบบ IT และสำคัญครับลดการลาออกโดยการให้โอกาสแพทย์ในชนบทหรือคนชนบทได้มีโอกาสเรียนแพทย์และกลับไปในชนบทของตัวเองเพื่อรักษาประชาชนของตัวเองในชนบทครับสไลด์ถัดไปครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลชุดนี้ ผมคิดว่าน่าจะทำนะครับก็คือดูแลฟรีตรวจสุขภาพประจำปีฟรีตรวจรับยาฟรีวัคซีนในเด็กฟรีวัคซีนมะเร็งป้องกัน วัคซีนมะเร็งป้องกันปากมดลูกฟรีสำคัญฟรีและต่อเนื่องทุกช่วงอายุตั้งแต่9 ขวบขึ้นไป คัดกรองหาเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C ฟรีรักษาไวรัสตับอักเสบ B และ C ฟรี สำคัญครับสถานชีวาภิบาล อยากให้มีสถานชีวาภิบาล ในท้องถิ่นเช่น สังกัดอบต.สังกัดเทศบาลให้เกิดขึ้นเพื่อลดภาระ ให้กับลูกหลานที่ต้องดูผู้ป่วยในระยะสุดท้ายและสำคัญครับที่ผ่านมามีท่านอภิปรายหลายท่านเคยพูดถึงนะครับการแพทย์ฉุกเฉินในอนาคตอยากให้มีการแพทย์ฉุกเฉินที่ทันสมัยต่อเนื่อง เพื่อลดการบาดเจ็บของประชาชนและลดการขาดออกซิเจนของสมองของประชาชนครับ ถัดไปครับ สุดท้ายครับผมต้องเรียนว่านี่คือสิ่งสำคัญของระบบสาธารณสุขของไทยครับคือประชาชนเมื่อมารับบริการสาธารณสุขของภาครัฐแล้วจะต้องคลายกังวล เมื่อกี้มีผู้กล่าวไว้ว่า ตอนนี้ประเทศไทยเป็น Aged Society คือประเทศที่มีสังคมผู้สูงอายุจำนวนมากแต่สำคัญครับเด็กที่เกิดในประเทศไทยมีจำนวนลดลงผมในฐานะกุมารแพทย์อยากจะให้รัฐบาลชุดนี้นะครับ ให้โอกาสกับเด็กที่เกิดใหม่เด็กได้รับวัคซีนที่มีประสิทธิภาพผลข้างเคียงน้อยเทียบเท่าโรงพยาบาลเอกชนปรับวัคซีน EPI หรือ National Immunization ให้ทันสมัยและสำคัญครับ ให้มีสถานชีวาภิบาลไว้ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายลดภาระลูกหลานที่จะไปทำงานครับ สุดท้ายเลยนะครับสไลด์สุดท้ายครับ สุดท้ายนี้ระบบสุขภาพระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนะครับในอนาคตที่ผมอยากจะมองเห็นและผมเชื่อว่าความคาดหวังของบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนในคนไทยทุกคนอยากจะเห็นก็คืออยากเห็น30 บาทอัปเกรด มีสิทธิประโยชน์ที่ดีขึ้นมีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นนะครับและลดปัญหาบุคลากรทางการแพทย์ทั้งลาออกและก็จำนวนไม่เพียงพอนะครับและสำคัญนะครับมีการแพทย์ฉุกเฉินที่ทันสมัยเทียบเท่าในต่างประเทศ และสำคัญครับสุดท้ายเลยคือมี National Health Data คือข้อมูลสุขภาพองค์รวมของคนไทยทุกคน ผมเชื่อมั่นว่ารัฐบาลชุดนี้จะสามารถนำพาประชาชนทุกคน ไปสู่จุดที่ประเทศไทยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและเป็นประเทศที่มีผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรงต่อไปครับขอกราบขอบคุณครับ